วันนี้เราจะมาทดสอบใช้ switching 0 ถึง 36 โวลต์นะครับ แล้วก็ 0 ถึง 14 แอมป์นะครับ อันนี้คือ เราสามารถปรับค่า switching ได้นะครับ ผมก็จะนำมาชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับผม แบตเตอรี่ลูก นี้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม รถยนต์ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ คือจอดทิ้งไว้หลายวันนะครับ ผมก็จะมาลอง เอา switching นะครับผม มาลองชาร์จแบตเตอรี่ดู โวลต์ที่ผมตั้งไว้นะครับ อยู่ที่ 13.9 โวลต์นะครับ กระแสการชาร์จของเขาก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ผมจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ แค่ 39 นาทีนะครับผม อันนี้เป็นแค่การทดลองนะครับ ผมก็อยากทราบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับผม ก่อนชาร์จแบตเตอรี่ผมก็ได้วัดค่า ตัว สุขภาพแบตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูแต่ละเซลล์นะครับผมก็ มีปฏิกิริยาทุกเซลล์นะครับ ยังไม่มีช่องไหนตันนะครับผม ครับ หลังจากที่เรา ชาร์จแบตเตอรี่ได้เวลาพอสมควรนะครับผม ถึงเวลา 39 นาทีที่จับเวลาไว้นะครับ ก็เราจะมาเช็คค่า CCA กันเลยนะครับผม แบตเตอรี่ลูกนี้ค่า CCA ของเขาอยู่ที่ 620 นะครับ ผมจะมาลองทดสอบ กดเช็คสุขภาพแบตดูนะครับ อันนี้คือค่า ก่อนเราชาร์จนะครับผม อันนี้คือค่าหลังนะครับ คือหน้านี้คือเท่าเดิมนะครับผม ค่าโอห์มเท่าเดิม ส่วนหน้านี้เราได้มา 100% นะครับผม ได้มาอยู่ที่ 12.8 โวลต์ ส่วนหน้านี้เราบวกเพิ่มมา 100% นะครับ ค่า CCA 657 CCA นะครับผม ก็ได้เพิ่มมานะครับ เราใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ แค่ 39 นาทีนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่การทดลองนะครับผม ว่า Switching สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้จริงไหมนะครับ คลิปนี้ก็ทดลองให้ชมแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ